พี่น้องที่รัก พระวาจาของพระเป็นเจ้าเป็นพระวาจาทรงชีวิต ที่เป็นแสงสว่างส่องก้าวย่างของเรา วันนี้ก็ขอ เอาพระข้อความจากพระคัมภีร์บางตอน มา เป็นพระคัมภีร์ที่ให้กำลังใจแก่พี่น้อง เชิญฟังได้ครับ จากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดข้อหก จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวเลย อย่าครั่นคร้ามเขาเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะเสด็จไปกับท่าน พระองค์ไม่ทรงทำให้ท่านผิดหวัง หรือทอดทิ้งท่าน จากหนังสือสุภาษิตบทที่สิบสองข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสอง ผู้ที่พูดความจริงจะคงอยู่ตลอดไป แต่ผู้พูดเท็จ จะอยู่ได้เพียงชั่วคราว ความหลอกลวงอยู่ในใจของผู้คิดแผนการชั่วร้าย ความชื่นชมยินดีอยู่ในใจของผู้แนะนำสันติภาพ ผู้ชอบธรรมจะไม่ประสบอันตราย แต่คนชั่วร้ายจะพบเหตุร้ายมากมาย พระเจ้าทรงรังเกียจการพูดเท็จ พระองค์พอพระทัยทุกคนที่ประพฤติซื่อสัตย์ จากหนังสือจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง ข้อสิบหกถึงสิบแปด เราไม่ท้อถอย แม้ว่าร่างกายภายนอกของเรากำลังเสื่อมสลายไป จิตใจของเราที่อยู่ภายในก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นในแต่ละวัน ความทุกข์ยากลำบากเล็กน้อยของเราในปัจจุบันนี้ กำลังเตรียมเราให้ได้รับสิริรุ่งโรจน์นิรันดรอันยิ่งใหญ่ หาที่เปรียบไม่ได้ เราจึงไม่มุ่งมั่นในสิ่งที่แลเห็นได้ แต่มุ่งมั่นในสิ่งที่แลเห็นไม่ได้ สิ่งที่แลเห็นได้เป็นสิ่งที่คงอยู่ชั่วคราว แต่สิ่งที่แลเห็นไม่ได้ อยู่นิรันดร บทเพลงสดุดีที่ยี่สิบสาม พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด พระองค์ทรงปล่อยให้ข้าพเจ้านอนพักอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี ทรงนำข้าพเจ้าไปริมสายธาร ที่เงียบสงัด เพื่อฟื้นฟูจิตใจของข้าพเจ้า ทรงชี้ทางให้ข้าพเจ้าเดินไปบนมรรคาแห่งความชอบธรรม ทรงซื่อสัตย์ต่อพระนามของพระองค์ แม้ข้าพเจ้าจะต้องเดินไปในหุบเขาที่มืดมิด ข้าพเจ้าก็ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงอยู่กับข้าพเจ้า พระคาถา และธารพระกรของพระองค์ช่วยให้ข้าพเจ้าอุ่นใจ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารไว้สำหรับข้าพเจ้าต่อหน้าเหล่าศัตรู ทรงเทน้ำมันเจิมศีรษะของข้าพเจ้า ทรงเทเครื่องดื่มลงในถ้วยของข้าพเจ้าจนล้นปรี่ พระกรุณาและความรักมั่นคงของพระองค์ จะติดตามข้าพเจ้าไปทุกวันตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะพำนักอยู่ในพระเคหาของพระยาเวห์ของพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีกำลังใจ เป็นต้นเวลาที่พบกับความทุกข์ยากลำบาก ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ